สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถูไถ ไบเกอร์ทริปนี้นะครับ เราจะเดินทางไปเที่ยวภูทับเบิกกันด้วยรถ Giorno 160 ทริปนี้เป็นการไล่รถให้สมบูรณ์ที่สุดก่อนไปจีนนะครับ เนื่องจากว่าทริปนี้ครับเป็นทริปที่ทางอู่บ้านสวนนะเป็นคนจัดช่างไปด้วย เราจะได้บอกอาการถูกว่าเฮ้ยรถเรามันขาดเหลืออะไรนะครับในการเดินทางนะ เห็นเขาบอกว่าคือเอาเครื่องมือไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องไปไล่รถให้จบเพราะว่าตอนนี้เพิ่งเปลี่ยนชามใหม่เปลี่ยนสายพานใหม่ด้วยนะก็เลยต้องไล่ให้จบก่อนเราจะไปจีนในทริปหน้านี้แล้ว เราเดินทางกันเดี๋ยวเราจะไปที่จุดนัดพบที่ปตท.วังน้อยกันนะฮะ ห่างจากนี้ประมาณ 60 นิดๆนะครับ 60 กิโลกว่าๆเพื่อไม่เสียเวลา ไปกันดีกว่านะฮะ
เริ่มเดินทางกันนะครับผม ก็ตอนนี้เวลา 4:30 นะครับ ในตรงนี้ นี่ผมตั้งเร็วนะฮะแต่เราเดินทางไปจุดนัดพบก่อนนะครับ นี่รอบนี้ผมจะลองใช้ Map Me นะครับบน Android นะ เนี่ยอันนี้หน้าจอ Android ก็จะประมาณนี้แอป Map Me นี่คือเป็นแอปนำทางเหมือนกันนะครับ มันสามารถใช้แบบออฟไลน์ได้ด้วยนะ อันนี้คือแบบคือดีมาก แต่ว่ามันต้องโหลดแผนที่ไว้นะครับ ซึ่งในการไปจีนรอบหน้าเนี่ย ผมจำได้ว่าผมโหลดไว้ประมาณ 6 มณฑลแล้วครับ ก็จะมีพวกยูนนาน หูหนานที่เราจะไปจางเจียเจี้ยนะครับมณฑลหูเป่ยอะไรสักอย่างนึงแหละจำไม่ได้ แล้วก็เสฉวนคือโหลดไว้หมดแล้ว กรณีไปจีนเนี่ยเครื่อง Android ผมจะไม่ได้เปิดโรมมิ่งต่อให้ไม่มีสัญญาณนะครับ เราก็สามารถนำทางได้นะครับ โดยเปิด GPS ของตัวเครื่องไว้ก็พอนะฮะทริปนี้ก็เลยเอามา test ระบบทุกอย่างให้มันสมบูรณ์ที่สุดนะครับ ก่อนเดินทาง ส่วนจอนี้นะครับเป็นของ Moto Vision นะครับ ผมใช้ N1 นะ แต่ผมแนะนำให้ใช้เป็นแบบ X1 เลยนะครับ มีกล้องหน้าหลังในตัวด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้แล้วกันเผื่อใครสนใจจอนะครับ ลองเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับ ใน Shopee นะครับ เรามาถึงวังน้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ทริปนี้นะครับ เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาใส่ยางคอนติสกูตด้วยนะครับ มาเรียนรู้กับยางใหม่ด้วยนะฮะ ใกล้ถึงจุดนัดพบแล้วครับ ไม่เกิน10 นาที ไม่รู้เขาไปกันยัง เพราะเขานัดกันตี 5 <laughs> ตอนนี้ถึงปั๊มจุดนัดพบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเติมน้ำมันด้วยน้ำมันกระพริบมาสักพักแล้ว เขามายังหรือว่าเขาไปกันแล้ว 95เต็มถังครับพี่ สรุปพี่ๆเขาออกไปกันหมดแล้วนะครับ ไปกันต่อ เราเข้าสู่ถนนเลี่ยงเมืองกันแล้วนะครับ ก็ตรงเราไปถนนหมายเลข 21 นะครับ หนาวครับหนาว ดูดิลมโคตรแรงอ่ะ โอเคเราเลี้ยวเข้าถนนหมายเลข 21 เรียบร้อยนะครับ มาตรงยาวๆเลยไม่รู้เขาไปถึงไหนกันแล้วนะครับเราขี่ตามไปเรื่อยๆเลย อันนี้ก็เป็นเขาขาดนะครับอยู่ที่สระบุรี เมื่อกี้มันมีกลุ่มมอเตอร์ไซค์ประมาณ10 คันผ่านมาไหมครับ
กลุ่มมอไซค์ประมาณ10 คัน
ยังไม่เห็นเลย
ตอนกี่โมงคะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
น่าจะยังไม่มีใครผ่านมา สะสมแต้มมีไหมคะ
ไม่มีครับ พระอาทิตย์ขึ้นนี่ค่อยยังชั่วหน่อยดีขึ้นหน่อยครับ เมื่อกี้เย็นแบบหนาวเลยอ่ะจังหวะผมไม่ดีมากเลยวันนี้คือติดทุกไฟแดงทุกแยกนี่ออกจากปั๊มมาเนี่ยไฟแดงใส่เลย โอ้โหใจร้าย วันนี้ผมยังไม่เจอไฟเขียวเลยนะเนี่ย เรากำลังจะเข้าเขตจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ด้านหน้าเราก็คือป้ายละ ประตูเมืองถึงแล้วฮะ ถึงสี่เทพแล้วนะครับโอ้ข้างหน้าอะไรวะเนี่ย อ๋อวัยรุ่นวัยรุ่นใครเข้าไปกันก่อนเลยนะ อ่ะโอเคตอนนี้เราก็มาเจอกลุ่มพี่ๆเขาแล้วนะครับตามมาทันละไปนี่ มีแต่รถแรงๆฮะ ลมยังแรงอยู่เลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9 โมงแล้วครับ หนาวด้วย 22 23 อะประมาณนี้ ก็เส้นนี้ก็เป็นเลี่ยงเมืองเพชรบูรณ์นะครับ จะบอกว่าเส้นนี้เป็นถนนที่แบบค่อนข้างสวยนะ ในที่สุดฮะ เราก็เดินทางมาถึงแยกหล่มสักนะครับ เดี๋ยวน่าจะต้องเติมน้ำมันกันให้เต็มถังทุกคันนะครับ จากตรงเนี้ย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นภูเขายาวละ นั่นไงครับ เราเห็นยอดทับเบิกอยู่ตรงนู้นนะครับ ไกลๆ โอ้ แต่ตอนนี้แบบแห้งแล้วอะ สีน้ำตาล ระหว่างข้างทางก็จะเป็นทุ่งหญ้าทุ่งนาสีเขียวนะครับ แต่ว่าบนภูเขาอะไรอย่างเงี้ย คือมันแห้งหมดแล้วอะ ถ้ามาตอนนี้ก็อาจจะไม่ได้สวยเท่าไหร่นะครับ แนะนำว่ามาหน้าฝนน่าจะสวยกว่านะครับ วันนี้เราเห็นวัดป่าภูทับเบิกด้วยด้านบน อันนี้เป็นภูทับเบิกนะครับ ตรงบิ๊กซีตรงเซเว่นตรงนี้นะครับ ก็คือทางขึ้นภูทับเบิก เราสามารถขึ้นภูทับเบิกโดยตรงเลี้ยวซ้ายตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าพี่โก้บอกว่าของเราต้องขึ้นแบบไม่ธรรมดานะครับ <laughs> เราต้องไปขึ้นทางนู้นนะฮะ โอเค ได้จัดไป ก็ให้เราเกาะถนนหมายเลข 21 ไว้นะครับ เดี๋ยวพอเราข้ามสะพานที่เป็นรอยต่อของเพชรบูรณ์แล้วก็จังหวัดเลยอะ เราก็เตรียมชิดซ้ายไว้นะครับ มันจะมีทางขึ้น ตรงนี้นะครับ ก็คือเขตรอยต่อจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็จังหวัดเลยนะครับ จะมีคลองเนี่ยลำธารตรงเนี้ย ไม่รู้เขาเรียกอะไร ห้วยอะ ขั้นอยู่นะครับ เนี่ยเข้าเขตจังหวัดเลยละ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะฮะ ไปกันต่อ มันจะชันนิดนึงต้องส่ง โอ้คอนติโคตรหนึบอ่ะ มันต้องส่งครับ ถ้าไม่ส่งเดี๋ยว มันจะช้ากว่าเดิม แล้วรถเราเป็นเฟืองคู่ด้วยนะ โอ้ชันนะเนี่ย นี่ครับ ตรงนี้จะเริ่มเป็นจุดชันนะครับ นี่เป็นการ สวนขึ้นไป ครั้งแรกนะเนี่ย โอ้ย ก็แอบชันอยู่นะ <laughs> ขึ้นชัน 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 ชัน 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 โห ชันจัด โชคดีที่เขาทำคอนกรีตแล้ว แต่มันมีรอบชูดขึ้นนะ อันนี้เราถึงบ้านนาสะอุ้งนะครับ อยู่ตรงนี้ นี่ฮะ บรรยากาศด้านบนนะครับ มารอบนี้นะครับ ทุกคนลานกลางเต็นท์ขึ้นเพียบเลยโหแน่นมากลานกลางเต็นท์มีร้านคงร้านข้าวด้วยนะเนี่ย โอ้โห เราเห็นทางขึ้นไปถึงวัดป่าเลยนะนู่นน่ะ เรากำลังไต่สันเขานะครับ หรือเขาเรียกถนนเส้นนี้ว่าสันหลังมังกรภูทับเบิกนั่นเองนะครับ เราขึ้นมาถึงตรงทางแยกวัดป่าภูทับเบิกนะครับ วัดเราก็เลี้ยวซ้ายขึ้นไปนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราตรงไปที่พักก่อนนะครับ พี่ก็จองมาเรียบร้อยแล้วนะฮะชื่ออะไรนะยิ่งเจริญนะครับ อยู่ทางไป หอวัดอุณหภูมินะครับ เราน่าจะขึ้นมาถึงโซนที่พักแล้วนะครับ อีกนิดนึงก็น่าจะถึงละ ถือว่าเย็นเลยเนี่ย เย็นเหมือนตอนเช้าที่เราขี่มาเลยแถวๆสระบุรี ที่พักเต็มเลยครับ <laughs> ที่พักอลังการมาก มันก็มีบางมุมแอบเหมือนคาเมรอนไฮแลนด์เหมือนกันนะที่มาเลย์
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ ยิ่งเจริญรีสอร์ทก็จะเป็นวิวประมาณนี้มองลงไปเห็นด้านล่างแต่ว่าไม่ได้มองเห็นทางหล่มสักนะ อันนี้เห็นทางฝั่งที่จะไปหล่มเก่านะครับอันนี้พี่ๆเขาก็กำลังกางเต็นท์นะก็เดี๋ยวตอนนี้พักผ่อน ส่วนห้องพักผมนะครับก็จะประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าห้องคืนเท่าไหร่เดี๋ยวรอถามพี่โก้อีกทีมีพัดลมมีทีวี น้ำอุ่นมีน้ำให้ขวดหนึ่งนะ แล้วก็ความพิเศษของห้อง มีถังดับเพลิงให้นี่มันมีบันไดตรงนี้นะครับ ขึ้นไปดูวิวข้างบนก่อน ไป เฮ้ย แจ่มโบ๊ะ เรามองเห็นวัดป่าด้วยนะฮะแล้วตรงนี้ขึ้นยังไงอ๋ออันนี้ขึ้นฝั่งข้างหลัง พี่ๆเขากางเต็นท์นั้นเราไม่เหนื่อยเลยนะ เราพร้อมนอนนะครับตอนนี้ สุดยอด ขี่ไปไล่ไป
เข้าถึงคนใช้งาน
นี่ฮะภารกิจเรานะฮะมาซื้อผัก มีผักแมว แครอท อะโวคาโด ก็ตรงนี้เป็น ตลาดคล้ายๆตลาดม้งเนาะที่แบบขายของ ดอยอะไรเงี้ยเต็มเลยนะครับ ก็อุดหนุนได้นะฮะ อันนี้เรามาซื้อตอนเย็นเลยเพราะว่าขี้เกียจแวะตอนเช้า เรียบร้อยฮะ ภารกิจเราในวันนี้สำเร็จนะครับมาซื้อผักนะครับ มาซื้อผักตอนเย็นมันก็สวยเหมือนกันนะผมไม่ได้มาจุดตรงนี้เย็นๆนานแล้วนะคือมันโอเคมากๆเลยมันเป็นบรรยากาศที่แบบแสงแดดกำลังจะหมดไปนะครับ ด้านนี้นะครับก็มีร้านกาแฟนะครับ บริเวณตรงนี้ก็คือจุดสูงสุดของ ทับเบิกนะครับนี่ด้านบนเห็นไหมที่เป็น หอวัดอุณหภูมินะครับตอนนี้ 5:53 น.นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ แล้วก็ตรงนี้ก็คือลานกลางเต็นท์นะครับ แต่ผมไม่มั่นใจว่าต้องติดต่อตรงไหนนะ แต่ถ้าจริงๆจากป้ายเนี่ย มัน 1,768 นะ ของการมินก็อาจจะไม่ได้ตรงเท่าไหร่ 1768 เรามาลุ้นอุณหภูมิกันนะครับ อุณหภูมิในวันนี้นะครับ 5:56 ณ จุดสูงสุดของภูทับเบิกที่ 1,700 เมตร อยู่ที่ 18 องศา ผมรู้สึกมันหนาวกว่านี้นะ โอ้ โคตรดีครับตอนเนี้ย ไม่มีเมฆไม่มีหมอก Good morning นะครับ โอ้โห พวกพี่ๆเขาตื่นกันละ ไหนหมอกวะ ไม่มี เก็บของไว้ก่อนนะฮะ เสร็จเราจะได้ออกกัน ตอนเช้านะครับที่นี่ไม่มีหมอกนะ มันมองไม่เห็นนะคุณ สำหรับที่วันนี้นะครับผมตั้งใจเอารถมาเทสนะครับทดสอบทุกอย่างช่วงล่างยางอุปกรณ์ต่างๆให้สมบูรณ์ที่สุดก่อนเดินทางไกลไปที่จีนซึ่งระยะทางรวมๆแล้วนะผมคิดว่าน่าจะประมาณ 6,000 กว่าโลนะครับช่วงล่างตอนนี้สำหรับผมนะผมว่าลงตัวทุกอย่างจบเรียบร้อยแล้วชุดขับเคลื่อนตอนนี้ผมก็ว่ามันก็จบแล้วเหมือนกันนะรู้สึกว่าไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องเติมอะไรละที่เหลือก็ก่อนเดินทางนะครับผมก็จะดูแลอุปกรณ์สิ้นเปลืองนะครับเช่นน้ำมันเครื่องเฟืองท้ายไส้กรองอะไรทุกอย่างนะครับผมจะเคลียร์ใหม่ให้หมดนะครับให้เหมือนใหม่เลยก่อนเดินทางนะครับเพราะว่าไปจีนอย่างที่ผมบอกรถสมบูรณ์ 95% นะครับไปวิ่งต่างประเทศสำหรับผมมันไม่ได้สำหรับผมคือต้อง 100% เท่านั้นนะครับเพื่อจะได้เที่ยวให้สนุกแล้วก็ไม่ต้องเป็นภาระของใครด้วยสมมติว่าถ้ามีเหตุการณ์ฉุกเฉินจริงๆเช่นยางรั่วหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่นู่นนะครับก็ยังพอมีร้านที่เขาทำได้อยู่นะไม่ใช่ไม่มีนะที่นู่นคือร้านแบบทั่วไปตามชนบทอะไรเงี้ยเขาก็ทำได้เหมือนกันแต่พวกเครื่องยนต์หรืออะไรต่างๆที่มันไม่สามารถซ่อมที่จีนได้อันเนี้ยเราต้องเช็คให้ 100% เลยนะครับผมและสำหรับใครที่อยากทราบว่าผมเตรียมตัวยังไงก่อนไปจีนเดี๋ยวติดตามชมอีกคลิปหนึ่งนะครับผมจะทำแยกให้นะครับผมจะแบ่งเป็น2 part คือการเตรียมรถและก็การเตรียมคนนะครับเดี๋ยวพาชมบรรยากาศภูทับเบิกก่อนเราจะเดินทางลงไปนะครับเดี๋ยวผมอาจจะแยกกับพี่ๆนะพี่ๆเขาเหมือนจะไปเขาค้อนเพราะผมมีเวลาไม่เยอะนะครับต้องไปเตรียมตัวเองนะเพราะมีเวลาไม่ถึง10 วันละในการที่จะต้องเดินทางไปจีนนะครับพร้อมแบบต้องวางแผนทุกอย่างนะฮะ
นะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วเดี๋ยวพี่ๆเขาจะไป วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วกันต่อนะครับผมจะเดินทางกลับก่อนนะครับต้องไปเตรียมตัวทุกอย่างหลายอย่างอย่างที่ผมบอกนะฮะระยะทาง 416 กิโลนะครับจากตรงนี้ไปถึงบ้านเราน่าจะเติมน้ำมันอีก2ถังนะครับ ตอนนี้ฟีลลิ่งรถนะครับของผมช่วงล่างระบบขับเคลื่อนนี้โอเคละครับเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนเหลือพวกแบตเตอรี่นะครับผ้าเบรกอะไรเงี้ยที่เราต้อง เปลี่ยนก่อนนะฮะก่อนเดินทางครับ
เราลงมาทานข้าวด้านล่างเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราจะแยกย้ายกับพี่ๆแล้ว เราจะเดินทางเข้ากรุงเทพเลยนะครับ